ครับเริ่มต้นกันเลยครับวันนี้เช้านี้นะครับนะ เวลา ดีๆนะครับนะวันนี้ก็ เดินลุย ทางธรรมชาตินะครับก็ได้เจอ ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับนะ ก็อยู่ติดกับต้นตะเคียนนะครับนะ นี่คือต้นนี้นะ ยังแต่มันยังต้นเล็กอยู่นะครับนะ นี่ เห็นดอกเขาไหมครับนะ มันไม่โฟกัสนะครับ ไม่โฟกัส นี่ ดอกของเขานะครับนะยาวๆเนี่ย นี่เป็น ต้นไม้หายากกันนะครับนะ นี่ ถ้าเกิดว่า จะมีดอกมีผลก็จะออกตามเนี่ยตามตาของเขานะเป็นตา รอยดอกรอยผลของเขานะครับนะ นี่ก็เพิ่งออกดอกใหม่นะครับนะ ต้นนี้นะครับ มีคนรู้จักน้อยมากนะมันคือต้น มะไฟดินนะครับนะต้นมะไฟดินก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนะนี่ดอกของเขานะ นี่ดอกของเขา ลูกเขาเป็นพวงเล็กๆนะครับนะ แข็งๆนะครับนะลูกมะไฟดินนะครับ นี่คือต้นของเขา ใบก็คล้ายๆกับนี่นะครับแต่ว่าต้นเขาจะเล็กนะครับนะ นี่ คือใบของเขานะ ใบของเขา ก็คล้ายๆกันนะครับนะแต่ไม่รู้ว่ารับประทานได้ไหมนะครับนะ คือต้นมะไฟดินนะครับนะ ลูกเขาจะเล็กๆนะครับ ต้นเขาก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ มะไฟดิน โอเคเรา ได้มาดูมาเห็นต้นมะไฟดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ก็เดินทางกันต่อนะครับ ไปดูสิ่งที่น่าสนใจต่อไปนะครับ น้ำเย็นมาก วันนี้ก็พาทุกคนมาชม ธรรมชาตินะครับนะฟังเสียง น้ำเสียงจักจั่นรองในนะครับนะ เป็นแมลงหรือว่านกนะครับนะ ก็มาดู บรรยากาศที่สดใสนะครับนะ นี่ขอเถาวัลย์ ดอกผุดนะครับเนี่ย ดอกใหญ่มากคล้ายๆกับดอกข่านะครับนะ แต่มันจะใหญ่นะครับนะดอกข่า ดอกใช่ดอกข่าต้นข่านะครับนะก็นี่หน้าตา ก็ยังจะสวยนะครับนะ คล้ายๆดอกข่าแต่มันใหญ่แต่ก็คล้ายๆกับ ดอกกล้วยไม้นะครับนะดอกเขา สวยงามมากย้อนแสงไปหน่อยนะครับนะ ทุกคน เงียบๆนะครับ ผมเห็น วัวแดงครับวัวแดง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแถวนี้มีวัวแดงด้วยครับ เงียบครับผมจะย่องไปหาวัวแดงครับ เห็นมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นยังครับ เห็นหูยัง นั่นแหละวัวแดงครับ วัวบอกว่าตกใจหมดเลยมนุษย์ เอ๊ ไปเราไปชมธรรมชาติกันต่อครับ วันนี้ลุงพาหลงก็ <laughs> พาทุกคน มาลุยน้ำนะครับดูธรรมชาติ นะครับนะ นี่ก็มา จุดที่ว่าร่มๆกันต่อนะครับนะ หนามเย็นมากเลยครับนะ วันนี้ก็คลิปจะยาวมากนะครับวันนี้นะ ก็ตั้งใจไว้แล้วครับว่าจะให้มันยาวๆครับ เพราะว่าจะให้ทุกคนมาชมธรรมชาตินะครับ เสียงตุ๊กแกป่าครับ ยิ่งตอนกลางคืนนะครับ ฟังแล้วยิ่งน่ากลัวนะครับ เสียงตุ๊กแกป่า โอเคครับ แล้วก็ได้มาชมธรรมชาติกับลุงพาหลงเช้านี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ แต่จะขอกำลังใจกับทุกๆคนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงพาหลงนะครับ คนใหม่ๆที่ได้เข้ามาก็อย่าลืมด้วยครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดลุงพาหลงนะครับ โอกาสหน้า ถ้ามีโอกาสดีๆ ลุงพาหลงก็จะพาทุกคนมาดูมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ เผื่อทุกคนจะได้สดชื่นสดชื่น หายเครียดจากการทำงานนะครับ วันนี้ลุงพาหลงก็จบคลิปเพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ